สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะคะ เพิ่งเลิกงาน ก่อนเข้าบ้านก็ขอแวะซื้อกับข้าวนิดนึงค่ะ นี่ก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เรามาซื้อของเป็นประจำนะคะ วันนี้บ้านเราก็จะทำพิซซ่ากินกันค่ะสำหรับสูตรพิซซ่านะคะ ก็อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ ก็จะทำกินกันเองแบบที่บ้านง่าย ๆนะคะ วันนี้สามีบอกอยากกินพิซซ่าที่มันมีสับปะรดอะเธออัดได้เลยขอให้บอก วันนี้ขี้เกียจนวดแป้งพิซซ่าเองนะคะ ทุกคนเราก็จะซื้อแบบสำเร็จแบบนี้ไปเลยค่ะ กินพิซซ่าทั้งทีก็ขาดซอสไม่ได้นะคะ เราต้องมีซอสตลอดค่ะ ยังไม่พอค่ะสามีบอกอยากกินชีสเค้กด้วยอ่ะโอเค ได้เลย ซื้อเสร็จแล้วก็มาจ่ายตังค์นะคะ บางร้านบางสาขาก็จะมีที่ให้คิดเงินเองแบบนี้ค่ะ ก็สะดวกดีค่ะ เพราะเราไม่ต้องไปต่อคิว อันนี้ก็คือพิซซ่าโฮมเมดของเรานะคะ วันนี้แม่ย่าก็ทำเค้กแอปเปิลมาฝากด้วยค่ะ เราก็จะกินกับไอศครีมโฮมเมดแบบนี้ คือมันอร่อยฟินมากเลยค่ะทุกคน Have a good day นะคะ ไปแล้วค่ะ bye.